ด่านต่อไป
เสียงอะไร
เสียงอะไรด่านต่อไป
เสียงตัวละคร ใส่กระสุนปืนตกใจ
มึงนี่ เห็นไหมเป็นขี้ตกใจว่าแต่เจม
เอาแล้ว เอาแล้ว ไม่ใช่ผมแล้ว
โตเกียวด่าน Final Call มาแล้วจ้า
เป็นแรกแรกแรกผมงงเลย
คิมิโกจัง Customize Class นี่ไงได้หนึ่งอัน Primary Circle Heavy Den Damage
โตเกียวมีกี่ด่านนะพี่
มี3แต่ว่ามันจะมีโตเกียวอีกรอบหนึ่งตอน
เอา
อีก3ด่านอีกรอบหนึ่งนู้น
อีกรอบนึง
Heavy Weapon ได้กระสุนเพิ่มขึ้นเอาความแรงเพิ่มขึ้นดีกว่าเอาดิครับนี่ยิงแรงขึ้นจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า
เรียบร้อยเลยคนอื่นเขากดแล้ว
เฮ้ยกดแล้วเนี่ย ทำไมเจมกรอบทองวะเฮ้ยเจมแม่ง
อ่ะ
ดูดิแม่งหรูกว่าเพื่อนอ่ะ
มันคืออะไรกูยังไม่รู้เลย
มึงเห็น เจมแม่งไปลงแรงมา
เล่นด่านเวฟอ่ะพี่
ด่านอะไรนะด่านเวฟเหรอ
ใช่ที่เป็นเวฟเป็นเวฟ
อ๋อเดี๋ยวนี้ด่านเวฟมัน โชว์ความ
ฮอตฮอตฮอต
ด่านโฮส
ฮอตฮอต
โฮสฮอส
ฮอตโว้ย HOR
ฮอต เจมส์พูดถูกสิ
ไม่พี่ผมแค่ดู สังเกตเป็นด่านไง ด่านมาเป็นรอบเป็นรอบก็เรียกว่าด่านเวฟ
Episode 4โตเกียว Chapter 2 Final Call
โอ้
นี่ก็คือด่านก่อนขึ้นเรือ ก่อนขึ้นเรือสำราญ
เรือ
ญี่ปุ่นด่านสุดท้ายมันอะไร
สุดท้ายเป็นด่านบนเรือ คือเราขึ้นเรือไปแล้วแต่ปรากฏว่ามันมีหนึ่งในผู้โดยสารมันมีคนติดเชื้ออยู่แล้วแม่งก็เริ่มแพร่ไอ้สัส คือเหมือนมันกักกันมันตรวจคนเข้าเรือแหละแต่มันแบบแม่งมีเล็ดลอดไปได้
เรือที่อะไร
มันจะอพยพกันผ่านขึ้นเรือสำราญไงแต่มันมีคนป่วยแม่งแอบขึ้นเรือไปได้แม่งก็เลยเริ่มกัดตอนที่คนกำลังหลับกันอยู่ด้วยไงเหี้ยแม่งอย่างกับหนังซอมบี้
ที่ถ้ามันกัดจนตายมันก็น่าจะฟื้นมาวะ
เปลี่ยนเป็น silencer กันนะจ๊ะอย่าลืม ไปทางไหนอะทางนี้ นี่ไงไปทางเคาน์เตอร์
ฆ่าทุกอย่างที่ขยับ
ผมดูด้านซ้าย ไม่รู้ว่าด้าน
แต่มันก็ชอบเดิน
Reload
เอ้ยพี่ เอาแล้วพี่
อะไร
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 เก็บปืนพี่เบนซ์ เอเค
มัน แตกแต่แรกแล้วโว้ยมันใช้ได้
อ๋อ ใช่เหรอ
ไม่ได้อ่านแล้ว
เฮ้ยมันหลบกระสุนเก่งอย่างวะซอมบี้ตัวนี้
หลังหลัง หลังมาพี่ผมยิงหลัง
เดี๋ยวดูหลังให้เดี๋ยวดูหลังให้เดี๋ยวดูหลังให้
เดินเร็วเดินเร็ว
ซอมบี้แม่งโยกหัวหลบได้เดี๋ยวนี้สไลด์หลบด้วยนะพี่เหี้ย
ระดับความยาก
แม่งได้มาจากวิลเลจแน่ๆ
อืม
แม่งโยกตัวหลบกระสุน
อ๋อเอาตัวเดียวฟันกัน4-5 คนเอา
สี่ห้าคนมาจากไหนพี่
ทางนี้
อัน
นัดละศพ
มันโดนแต่แรกแล้วไอ้เจิด
ห้องนี้มีของวะ
พี่ อันเลย
เฮ้ยเจมส์
ไม่ผมฟัน
โอเคไป
เอ๊ะไม่ได้
ลงมานี้แล้วนะ
มีที่เติมชิว
ตกลงน้ำตกลงน้ำตกตัวนึง
ไอ้เหี้ยแม่งเกือบมีนอนอยู่นี่
เจมส์รอสองนัดกันเจมส์
เฮ้ยพี่ก๊อฟ
เฮ้ย
นั่นไงล่ะ
แล้ว
โอ้โหแม่งอยู่ตรงนู้นเลยโดดลง
ข้างหลังมาเอเวน
มีเสียงอยู่หลังตามมาเจมส์
เอ้ยมีกล่องแป๊บนึงพี่มีกล่อง
เปิดไปพี่ตีอยู่
เป็นพิเศษ เอาตัวพิษ
เฮียมาคือเริ่มนี้
ก็เจออะไร
โอ้
โอ้มาข้างหลัง
ยาก
ข้างหน้ามีกูยิงอยู่ หน้าเยอะ เฮ้ยเฮียตัวอะไรตีหลังวะ
มีสวี ตัวนึงพี่
เฮ้ย เฮ้ยเอ๊ะตัวโอ้ยพีชีพนี้กูเห็นก่อน
ตัว
กูเซฟทุกคนไว้สำนึกบุญคุณไว้ด้วย
บูยังไม่ตายแต่แล้วก็อยู่ตรงนี้
เข้าไปเลยนะ
ช่างมัน ทำไมไม่มาช่างมัน
เอ้ย
แต่ว่า
สวย
โหเรารีบตะโกนห่างแล้วนะ
กูถีบกูตีกูต่อยกูแทง มีระเบิดตรงนี้เก็บละ
กูตะโกนแล้วกูตกใจ
มีบีชาร์จไหมใครมีตรงนี้ไอ้เบนซ์
เมื่อกี้มีใครมีชาร์จเปล่าไม่มีเนาะ
ไม่มีนะงั้นก็ไปต่อ
ไม่มีพี่ไม่มี
เปิดแล้วมันจะขยับมันจะเปิดก่อนมันจะเปิด
เข้ามาแล้วนะ
เนี่ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ไหล
เดี๋ยวก่อน
มีโหลด โอเคจะเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะ
ทำไมไม่มีใครทำไมมันปิดประตูไม่ได้กูเห็นกูหงิดใช่ไหม
มันพัง
เปิดแล้วบอกเปิดแล้วบอกเปิดแล้วบอก
เปิดแล้ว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 
เปิดแล้ว
เดี๋ยว
เช็ค ยิงเช็ค
หลังเคลียร์
ติดเติม
ตรงนี้มีอะไรวะเนี่ย ต้องลงปะวะลงเลยไป
ข้างล่าง
อู้เขาไม่เห็นเอ้ยบูด้านหน้าบู
ข้างหน้ามีบู มานะบูมานะน่าจะมาหากูด้วยแหละหากูหากูหากูเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โดดลงกูโดดแล้วกูโดดแล้ว
โอเค
เฮ้ยแก๊สข้างหลังถอยถอยถอย
เอ้ยด้านหลัง
ลงมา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 
มาแล้ว
ปาระเบิดปาระเบิด
เฮ้ย
สกิมเมอร์อยู่ไหน
มีบาเลตอยู่พี่เมนบาเลต
ไม่ใช่มาเรียไม่ใช่มาเรีย เป็นปืน sniper มึงบอกไม่บอก
บาเลส
ไอ้ผีแม่งโลกหลบอะ
ข้างหน้าข้างหน้าอื้อเลย
เกมอย่าเข้าไปฟันอย่างนั้นสิ
กระสุนผมหมดพี่
ถอยมาถอยมาทุกท่านถอยมา
มี sniper อยู่ในข้างหลังอันหนึ่ง
เฮ้ย อุ้ยเหี้ยโดดลงมา
เอาหยิบเลื่อยไป
เอาเลื่อยไปฟันได้เจม
เอาไป
โอ้ขึ้นข้างบนแล้วนะเฮ้ยมีกล่องอาวุธข้างล่างอาวุธข้างล่าง
เอ๊ะมีกล่อง
ไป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 
เอา
ผมมาอยู่พี่
ยิงอยู่
AK
อ่ะขึ้นเจมขึ้นไปก่อน
ครับผม
ขึ้นมาละ
I see mines.
เฮ้ยระวังมีระเบิดนะกับระเบิดนะระวังอย่าไปยิง
อ่า
ยิง ยิงทิ้งก็ได้เปล่า
ไม่พี่เดี๋ยวซอมบี้เข้ามา
เก็บไว้ใช้เก็บไว้ใช้เก็บไว้ใช้เวฟ
รอตอนนี้
ซอมบี้จะมาพี่
หลบเอาเดินหลบเอาทีดี
เรียบร้อย
เนี่ยดูละ
เหี้ยไม่มาละ
มีกล่องเติมกระสุน
ไม่มา
แล้วมีกล่องเหลืองด้วย
หมดแล้วมั้งไป
มีกล่องแล้วมีกล่อง
กระสุนอยู่ตรงนี้
เติมกระสุนแล้วก็มีกล่อง
Yes, sir.
ระเบิด
They have orders.
บูนะ
กู
ไปเลยตรงนี้
มีของอะไรบ้างเนี่ยผมเก็บบ้าง
ไหนวะ โอเคเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมรอเวฟรอบนี้
ไปก่อนได้เอ็ม
มาพร้อมไหมนะ
อืมมันไม่มีอะไรให้เก็บอยู่แล้วอะ
มีปืน ปตออยู่
เดี๋ยวผมอยู่ฝั่งนี้ละ
Live explosives!
ยืนอยู่
อ่ะกดอยู่ พร้อม เฮ้ยกล่องเหลืองวะ
ของแล้วไปทางไหนอ่ะโอ้โห
มาจากข้างหน้า มี auto turret อยู่เดี๋ยวกูคุม auto turret ให้ก็ได้
I see mines!
ร้อยมันเหยียบระเบิดด้วยกันดิ
เอ้า
ข้างหลังต้องมีคนดูข้างหลังอะไรเงี้ย
อ๋อ ระวัง มาจากด้านบนพี่มาจากด้านบนตัวนึง
กูดูหน้าอยู่
All that practice paid off.
ดูได้อยู่เหมือน กัน
Grenade going out!
ผมไปกระสุน
กูไปเติมระเบิดก่อน
กระสุนข้างหน้า
ระเบิดหมดแล้ว
ใครยิงผมเนี่ย
ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง
ผมไม่ได้ยิง
ดูเคลียร์ประตูอยู่เคลียร์ประตูอยู่ เฮ้ยโดนโอ้โห
นั่นใครยิงกู
เออใครยิงวะ
อ๋อไอ้ข้างบนว่ามันมีทหารยิงอยู่ข้างบน
อ้าวเฮีย โอ้ยชิบหาย ไอ้ทหารนี่ก็ยิงมั่วซั่วมาก
Loading fresh ammo!
เดี๋ยวกูดูคุมอยู่
โอ้โหไอเวนตะไลเอ้ยยิงกูทำไมไอ้ NPC
เฮ้ย
ว่าใครยิงผมตั้งนาน
อืม
โอเค
เบียร์
ต้องข้างหน้าหน่อยทีนี้
แม่พี่เดี๋ยวผมฮิวให้พี่
Without being checked. We understand. Check us. We're okay.
เติมกระสุนให้พร้อม
They're clean. Move on.
มูบอนบาย go
เฮ้ย
เร็ว go go
ใครยิงกูเมื่อกี้เนี่ย
ตัวมันปิดหน้าอยู่มองไม่เห็นเลย
เฮ้ย
Fuel depot. No one
ยี่ตกใจหมดเห็นตัวดำ
ต้อง
We have orders
ๆตัวผมยิงเลยนะครับตกใจนะครับ
Carry on.
เตรียมตัวน่าจะกันเวฟป่าวะหรือวิ่งวันนี้จำไม่ได้นะ
น่าจะวิ่งก่อน
เหมือน
We'll be lucky to get out.
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
Considering the task,
เก็บเสียงก่อนนะเก็บเสียงไว้ก่อน
อัพผมยิงไม่ได้ตอนนี้
เจอระเบิดว่ะ
เก็บเสียงอะไรวะ
เอ้ย
กระสุนไงเฮ้ยอะไรข้างบนไอ้เหี้ย
ด้านบนด้านบน ผมยิงไม่ได้
โอ้โหลวง
เอ้ยอยา
ตัวนี้มีห
มาไป้พี่เบน
อง
ผมอยู่
อ๋ออยู่
Command, we're entering the fuel depot.
เอ๊ะซอมบี้มา
ไหนวะข้างบนวะเจอ
ด้านบนพี่ผม
มีฮิวตรงนี้เกิดมาเก็บ
มีฮิวข้างใน
ครับผม ผมกำลังวิ่งไปพี่
มีฮิวหนึ่งอัน นี่ปืน SMG เก็บเสียง
เดี๋ยวให้พี่กดก่อนเดี๋ยวผมปล่อยให้มันรี
งั้นกู activate เลยนะ
มันมาจากทางไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่ะต้องวิ่งหรือต้องวิ่งป่ะวะจำไม่ได้เนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวก็รู้
เอายัง
เดี๋ยวกัน
เอายังพอแล้วบอก
ครับผม
ไปดิ
ผมพร้อมแล้วพี่
ไป เก็บเสียงกันแล้วกัน
ติดระเบิด
โอเคต้องติดไอ้เหี้ยติด C4 ก่อน9จุด คุ้มกันด้วย
เข้าไปแบกก่อนด้วย
เหมือนว่าหยิบได้ทีละคนนะ
ต้องหยิบ ที่ทีละคนช่วยกันแลกแยกกันแปะ
พี่เป็นพี่
จุดแปะอยู่ข้างบน
ข้างหน้า
อยู่แล้วขึ้นไปแปะข้างบน
แต่พี่เป็น เหลือพี่เบนที่ไม่ได้เก็บ
เบนมาเก็บ
Careful.
เฮ้ยเหี้ยกูเจอโอ้ยข้างบน
เอ้ยเดี๋ยวผม
แม่งดัก
เอาเลยพี่
อาบิดอันหนึ่งละแปะละหนึ่ง
เราจะรู้ได้ว่าเราติดตรงไหนวะ
มันจะมี
มันจะบอกมันจะมีตำแหน่งบอก
ดาวบอกพี่
Reloading.
รู้สึกว่าอีกชุดหนึ่งน่าอยู่ข้างบนมั้ง ระเบิดนั่นไงนั่นไง
นี่ กูติดลำกูติด C4 อยู่นี่มันตีกูอะไรวะคนเรา
ผมติดแล้วครับพี่
แค่ซอมบี้เรา
เอ้ยบู
กูกำลังจะไปเอาระเบิดเพิ่ม
อยู่ตรงไหน
บูตาย
ระเบิดอีกชุดหนึ่งอยู่ข้างล่างเลยแหละ
ชั้นสองพี่อีกชุดหนึ่งชั้นสอง
อันนี้ครับอันนี้ข้างล่าง
มีให้หยิบอีก
ข้างล่างมีให้หยิบหลายกล่องอยู่
น่าที่ขึ้นชัวแครี่
ตอนนี้ก็มี
แล้วมันจะระเบิดที่นี่ทิ้งทำไมวะเนี่ย
ก็จะระเบิดที่นี่ทิ้งแล้วก็ไปเรือไงคือระเบิดที่มันไหมข้างบนเฮ้ยเฮียเฮียตัวใหม่
เอ๊ะเอ๊ะ ตัวบัฟตัวบัฟ
อุ้ยเกือบ อะละ
Loading fresh ammo.
หมดยังวะ
ยังพี่
กำลังหยิบเพิ่มอีกอันหนึ่ง
โอ้โหพระเจ้าช่วย
ผมกำลังแปะ
อยู่ข้างบนกำลังขึ้นไป เฮียมันคานหลบมันหลบกระสุนเก่งอย่างวะซอมบี้ยุคตัวนี้แพทนี้เฮีย
เพราะว่าเอ็มไม่ยิงอ่อน
ไม่ใช่มันหลบแบบมันหลบเหมือนไอ้ไลแคนในภาควิลเลจเลย เจอปืนพิเศษเอ้ย
ตอนนี้น่าจะเหลือแค่ชั้นบนมั้ง
Found the creeper.
โอเคตาย Reaper ตาย เจอพยาบาลตรงนี้นี่
เอาแต่เก็บเป็น
หยิบไปกูมีแล้ว
เก็บไปเองนะ
กูติดระเบิด
เหลืออีกที่หนึ่งเหลือที่หนึ่ง
ติดอยู่ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
อัดอัพผมตีแล้วพี่
ติดแล้วติดแล้ว
พี่ตีผมกัน
I placed the charge.
เอ้ยเกินไป10 อัน
ต่อไป
Explosives are set. Command,
นี่เติมกระสุน
ไปไหนต่อ
เติม
where do you
ไปที่เรือมั้งต้องวิ่งไปที่เรือมั้งแล้วระเบิดที่นี่ทิ้ง
กระสุน
มันต้องไป list ที่ไหนวะเนี่ย
รอเดี๋ยวมันจะบอก นั่นไงต้องไปที่ท่าเรือนี่ข้างบนนี่แหละ
นี่ข้างในข้างในข้างในเข้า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 
เปิดแล้ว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 
เดี๋ยวเข้ามาเลยเข้ามาจับกันเข้ามา
เปิดแล้วเปิดแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
มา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 
ต้องวิ่งนี่ต้องวิ่งนี่ต้องวิ่งต้องวิ่งกูจำได้
ตรง
Are all the other ports clear?
ต้องวิ่งต้องวิ่ง เดี๋ยววิ่งแล้วเดี๋ยวกูหันมายิงหลังให้
วิ่งแล้วครับพี่
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยไกลไกลอยู่
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
ไหนต่อวะประตูนี้บอกว่าหรือลงล่างวะเนี่ย
ไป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 เข้าไปเข้าไปเลย
ข้างล่างล่างล่างลงบันได
ลงมาได้ลงมาได้
เปิดแล้วนะ
ครับผมไปเลยพี่
เปิดแล้ว เคโมระเบิดแล้ววิ่งเลย
Shoot!
อย่ายิงอย่ายิงทหาร อ๋อกัน wave ตรงนี้กัน wave สุดท้ายตรงนี้โอเคจำได้ละ
มีกล่องเหลืองข้างหน้าพี่
มี mortar
Yes! Found a defense kit!
หาของ
เช็คหาของเลยตอนนี้ฟาร์มเลย mortar ตั้งตรงนี
เมื่อกี้มันยิงผ้มผมต้องยิงมันหน่อย
อันนี้มันมาจากรอบทิศเลยนะหน้าซ้ายหลังหน้าซ้ายหลังหน้าซ้ายขวาเลยนะ โอเคเก็บของแล้ว
ตอนนี้มี sniper อยู่นะ
มีถังระเบิดด้วยนะรอบนี้ ยิงเก็บถังระเบิดไว้ยิงดีๆมีเลื่อยอยู่บนนี้เอ้ยมีปืนไฟอยู่ตรงนี้ตรงหลังรถบรรทุก
อ่ะ ออมี
อันนี้เราต้องการ wave แล้วก็ขึ้นเรือตอนสุดท้าย เรือเล็กเนี่ยแล้วไปขึ้นเรือใหญ่ หมดจังว่าของ
มีที่พื้นที่
แล้วใครไม่ชอบเอาถังแดงมาวางไว้แถวนี้
ก็เตรียมยิงซอมบี้ไง ขึ้นมาบนกันนะ มากระปิดกระปอยอยู่ตอนนี้
ก็ของหมดยังละ
เอ๊ะขวาเยอะขวาเยอะ
ไม่มีแล้วว่ะกล่องเหลือง
ไม่มีแล้วกดเริ่มเลยจะได้ไม่เสียเวลา
อ่ะแล้วกูกดเริ่มนะ
เอ้ยพี่ระวังตัวระเบิดนะพี่ตรงหน้าพี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอเค
Almost down.
ไอ้ตรง
อยู่ได้อะไรวะ
เพิ่มมานะเริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะพร้อมแล้วนะ
ตัวบ๊อบอย่างไกล
Battle begin
ตัวบ๊อบตายตัวบ๊อบ
มาจากทางซ้ายก่อน
อ่ะผมเต็มยิง
Been an honor to serve with all of you.
เตรียมใช้ปืนนั่นนะยิง
ผม
ซ้าย ตอนนี้ดูฝั่งข้างหน้าอยู่
ยิง
ครับผม
ไปเลย
เผาอยู่เผาอยู่
Mowing them down!
มันมีอยู่พี่
เฮ้ย
Reloading!
มาไหนวะ2 นาทีครึ่งไอ้2
ไหนต่อ
นาที 50 วิ ไปเติมกระสุนให้เรียบร้อย เติมละ
ขวาขวาขวา
ขวาอันนี้เติมขวา ถ้ามันเข้ามาใกล้เขายิงถังระเบิด
ตุ่ม
เหมือนฝั่งนั้นมีถังระเบิดหรอไม่มีนี่หว่า
โอ้ เยอะเยอะ
บนบนบน
เฮ้ยมันยิงมันกัดทหารอยู่ไอ้เหี้ย
โคตรเนียนอ่ะ
Loading fresh ammo!
ทหารมึงยิงกากจังวะ
ปืนอะไร JDF ไม่น่าเป็นปืนนี้เท่าไหร่
All that practice paid off.
เฮ้ยมันลงน้ำ
เออรู้แล้ว
ไอ้เหี้ยมันขึ้นมาเลย
มันขึ้นมา
อุ้ยเหี้ย ประตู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  เฮ้ยตัวบูมังหลัง
ดูข้างหลัง ตายแล้ว
เคลียร์ประตูอยู่เคลียร์ประตูอยู่
Mowing them down!
เคลียร์ประตูอยู่นี่ มันจะขึ้นไปทำไมมันจะขึ้นไปทำไม เฮ้ยระวังเป็นไอ้ที่เกือบไป
ไอ้เหี้ย
บุงโจร
เหี้ยไปแล้ว
ไอ้มันมีทหารที่ตายแล้วเป็นซอมบี้ด้วย
ใช่ใช่มันโดน
ใช่ใช่พี่
ใช่สิ
กัดไง
อะไรวะมึง
โอเคข้างหน้า
ด้านหน้ามาด้านหน้ามา
เหี้ยเดี๋ยว mortar เลย mortar ข้างหน้าเลยเนี่ย
ตรง ผมเติมกระสุน
เติมอยู่
สุนหมด
Reloading!
mortar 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 เอ้ยยังไม่มายังไม่มา
ผมขึ้นไปที่เดิม
ไอ้ไข่แม่งปล่อยผีวิ่งไอ้เกาหลัง
reload
ผมกำลังยิงอยู่พี่
All that practice paid off.
เนี่ยผีหน้าตาแบบเจสันเลย
โอ้ยโดนที่แล้ววะเฮ้ยหลังเข้าช่วยด้วยไอ้
ผีพิษผีพิษผีพิษ
กูล้างหน้าก่อนล้างหน้าก่อนไอ้
ต้องเกาะ
ล้างละ
โอ้โห
โอเค
Loading fresh ammo!
ข้างบน ไอ้เกมโดนลุมอยู่
อย่างเยอะอย่างเยอะผมมีเกาะอยู่พี่
โอเคยิงละยิงละยิงละ เฮ้ยสายบนสายบน ลงรถลงรถไอ้ที่จอดรถทางจอดรถ
โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยระเบิดโอ้โหเต็มตัวกูเลย
ระเบิดพีชีพมึงหลบไปข้างหลังเลย
ใครมีฮิวไหม
กำลัง
ปาระเบิดไอ้กูมีฮิวมีฮิวมึงอยู่เฉยมึงอยู่นี่มานี่มานี่ กำลังฮิวอยู่ยิงไปยิงไปยิงไป
ไปทางขวาน
เฮ้ยบู
เฮ้ยอะไรเพชรไอ้เหี้ยมึงดูตะกู แม่งเข้าหลัง
นี่มาจากไหนวะเนี่ย
มาจากหลังเรือ
แม่น้ำมา
หมดเวลาละตอนนี้
เรียบร้อยแล้ว
เตรียมขึ้นเรือเตรียมขึ้นเรือ
ไปที่เรือป่ะ
เฮ้ยตรงไปตรงไป
วิ่ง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  ตรงนั้นเดี๋ยวไอ้เจมานี่ไม่เหรอ
เอา
ตรงเรือตรงเรือเตรียมขึ้นเรือ
เรือไหนวะเรือนี้วะเนี่ย
เข้ามาถอยเข้ามา
เอามาแล้ว
กำลังหา อยู่ด้วยกัน
แต่ตอนเราเจอทหารเมื่อกี้ตายหมดเลย
ยิงกากมาก
อืม
ทหารขาตายไงมันยืนยิงอยู่ที่
Did everything we could. This isn't over. We will return.
โอ้ Victory
เดี๋ยวนะ ถ้ามันกระเด็นออกมาแล้วเสียบเข้าหัวเราสักคนนี่ตายห่าเลย ไอ้ระเบิดเมื่อกี้
ก็ไข่แล้ว28แล้วเอ้ยไม่29ว่ะ ปลดล็อก Switcher ลู
เดินแทนเนี่ย อะไรวะเอ้ยผมได้